ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพุธ วันที่ สิบห้า เดือนที่ หก ในหัวข้อเรื่อง จงรักษาพระสิริผ่านทางการอธิษฐาน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ยอห์นบทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบแปด ข้าแต่พระบิดา ขอพระองค์ทรงให้พระนามของพระองค์รับพระเกียรติ แล้วก็มีพระสุรเสียงดังมาจากฟ้าว่า เราได้รับเกียรติแล้ว และเราจะให้รับเกียรติอีก ยอห์นบทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบแปด พี่น้องคะ โดยพระวิญญาณ ลูกาได้รายงานถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระเยซู บนภูเขาแห่งการจำแลงพระกาย ขณะที่พระองค์อธิษฐาน ในพระธรรมลูกาบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบเก้า ว่า ขณะพระองค์กำลังอธิษฐานอยู่ พระพักตร์ของพระองค์ก็เปลี่ยนไป และฉลองพระองค์ก็ขาวจนพร่าตา นั่นหมายความว่าพระสิริเพิ่มพูนขึ้น แต่พระสิริและฤทธิ์อำนาจมาจากภายในพระองค์ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เราแต่ละคนสามารถและควรมีผ่านทางการอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นคือเคล็ดลับ ถ้าคุณอธิษฐานสั้นๆ คุณอาจจะไม่รักษาพระสิริไว้ หรืออาจเลื่อนหายไปได้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราทำพันธกิจต่อผู้คน และวางมือบนพวกเขา มีบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกเขาในขณะนั้น แต่การให้ฤทธิ์อำนาจนั้นคงอยู่ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเพื่อรักษาผลและผลกระทบของพระสิริ คุณต้องอุทิศตนเพื่อการอธิษฐานนั่นคืออธิษฐานในวิญญาณ คุณไม่สามารถใช้เวลาของคุณในการสนทนาที่ปราศจากพระเจ้าและมีประสบการณ์กับสิ่งนี้ ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สอง ข้อที่ สิบห้าถึงสิบหก ในฉบับ เอ เอ็ม พี ซี กล่าวว่า จงศึกษาและกระตือรือร้นและทำให้สุดความสามารถ เพื่อนำเสนอตัวเองต่อพระเจ้าว่าได้รับการรับรองทดสอบโดยการทดลอง คนงานที่ไม่มีเหตุให้ละอาย วิเคราะห์อย่างถูกต้องและแบ่งแยกอย่างแม่นยำ จัดการอย่างถูกต้องและการสอนอย่างชำนาญ พระคำแห่งความจริง แต่จงหลีกเลี่ยงการพูดคุยที่ว่างเปล่า ไร้สาระ ไร้ประโยชน์ และเกียจค้าน เพราะว่าจะนำผู้คนไปสู่ความอธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องคะ ถ้าคุณต้องการเห็นชีวิตของคุณ ไปจากพระสิริไปสู่พระสิริ จงหลีกเลี่ยงการพูดที่ว่างเปล่า ไร้ประโยชน์ ไร้พระคุณ ไร้สาระ แต่จงอุทิศตนให้กับพันธกิจแห่งพระคำและการอธิษฐานในวิญญาณ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบแปด กล่าวว่า และเราทุกคนด้วยใบหน้าที่ไม่มีผ้าคลุม เพราะว่าเรามององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างต่อเนื่องในพระคำของพระเจ้า เหมือนดูในกระจก แล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์เอง ด้วยความงดงามที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ และจากระดับของพระสิริหนึ่ง ไปสู่อีกระดับหนึ่ง เพราะว่าสิ่งนี้มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระวิญญาณ ถ้าคุณกำลังศึกษาพระคำ เพ่งดูพระสิริของพระเจ้า คุณได้ติดต่อกับบางสิ่งบางอย่าง อย่าปล่อยสิ่งนั้นไป จงยึดสิ่งนี้เอาไว้ จงรักษาสิ่งนี้ไว้ ด้วยการอธิษฐาน และการใคร่ครวญพระคำ ฮาเลลูยา ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาบนสวรรค์ที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ ที่มาสู่วิญญาณของข้าพระองค์ในวันนี้ ข้าพระองค์ถูกเปลี่ยนแปลง และพระสิริก็เจิดจ้า แม้ในหน้าของข้าพระองค์ ในขณะที่ข้าพระองค์อธิษฐานในวิญญาณ ข้าพระองค์ได้รับการเปลี่ยนแปลง ในทุกด้านแห่งชีวิตของข้าพระองค์ จากพระสิริสู่พระสิริ และแสงสว่างแห่งพระคำของพระองค์ ส่องสว่างอย่างเจิดจ้า ในตัวข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า เมื่อเราต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราที่จะมีพระสิริของพระองค์อยู่เต็มล้นอยู่เสมอ ให้เราที่จะหลีกเลี่ยงที่จะมีคำพูดที่ไร้สาระและไม่มีประโยชน์ใดๆในการดำเนินชีวิต พระคำของพระเจ้าหนุนใจแก่เราว่า ให้เราที่จะอุทิศตนในพันธกิจแห่งพระคำและอธิษฐานในพระวิญญาณอยู่สม่ำเสมอ เพื่อเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ ที่มีความงดงามของพระองค์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในชีวิตของเรานะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์